สอนวิธีการทำกิ๊บรูปเขากวางแบบนี้นะคะ แบบง่ายๆค่ะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็มีลวดกำมะหยี่แล้วก็กิ๊บนะคะ แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาทำนะคะ ฐานของกิ๊บของเรานะคะ เราก็จะดัดนะคะ ลวดกำมะหยี่ของเรานะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ที่มีความยาวกว่ากิ๊บที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ แบบนี้ค่ะนี่นะคะ เราก็ได้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ จะต้องใหญ่กว่ากิ๊บของเราแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ม้วนลวดตรงนี้นะคะ เก็บ จากนั้นนะคะ เราก็พันลวดกำมะหยี่ค่ะ ก็จะพันแบบนี้นะคะ หมุนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดนะคะ ได้เป็นฐานกิ๊บของเราค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้นะคะ แล้วก็ติดกาวนะคะ ชิ้นที่หนึ่งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ได้ฐานของกิ๊บมานะคะ เป็นแบบนี้ ชิ้นต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำเป็นหูของกวางของเรานะคะ พับครึ่งนะคะ ลวดกำมะหยี่แบบนี้ค่ะนะคะ เราวัดใช้ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ แบบนี้นะ หรือใครอยากได้ขนาดไหนก็ทำตามเหมาะสมให้เข้ากับตัวกิ๊บของเรานะคะ ม้วนนะคะ จากนั้นพับลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนอีกฝั่งนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็พับลงแบบนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมดนะคะ สามครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ลวดกำมะหยี่สีที่เข้มกว่าหรือสีเดียวกับพื้นนะคะ มาทำแบบนี้ค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ม้วนนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ได้หูกวางนะคะ ของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกมานะคะส่วนต่อไปที่เราจะทำนะคะ ก็คือเขาของกวางนั่นเองนะคะ จะใช้เป็นสีแดงนะคะ เราก็จะพับนะคะ ประมาณนี้นะคะ เขากวางของเรานะคะ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ว่าอยากจะได้ลักษณะแบบไหน อันนี้ก็เป็นไอเดียคร่าวๆนะคะ เราก็จะพับแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็พับอีกอันนึงค่ะ นี่เลย ก็พับย้อนมาตรงนี้อีกหน่อยนะคะ กวางของเราจะได้มีเขาที่สวยๆนะคะ ก็ใช้เส้นหนึ่งนะคะ พอดีเลย นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เขากวางของเรานะคะ แล้วแต่ว่าอยากได้แบบไหนนี่เป็นไอเดียของแต่ละคนเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกค่ะ เขากวางของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบส่วนต่างๆเข้าด้วยกันนะคะ ติดกิ๊บก่อนเลยนะคะ ทากาวนะคะ แล้วก็เอาฐานของเรานะคะ ไปวางที่กิ๊บแบบนี้ค่ะ โอเค จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาส่วนหูนะคะ นี่ค่ะ ทากาวนะคะ แล้วแปะไปได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ติดเขากวางนะคะ นี่ค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้ปอมๆนะคะ มาตกแต่งค่ะ ก็จะติดแบบนี้นะคะ แค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กิฟต์นะคะ เขากวางของเราค่ะ เราก็จะทำทั้งหมดนะคะ สองชิ้นด้วยกันนะคะ จะได้เป็นคู่นะคะ ติดคนละข้างแบบนี้เลยค่ะ ก็เป็นไอเดียนะคะในการทำกิฟต์นะคะ ในวันนี้ค่ะ สามารถที่จะเอาไปทำตามกันได้นะคะ